สวนณัฐวรรณพันไม้จำหน่ายมะม่วงที่แพงที่สุดในโลก มะม่วงญี่ปุ่นไทโยโนะทามาโกะ เนื้อละเอียดไม่เป็นเสี้ยนผลสีแดงจัดเมล็ดลีบ รสชาติหวานฉ่ำติดลิ้น จึงทำให้มะม่วงชนิดนี้มีราคาขายอยู่ที่ญี่ปุ่นอยู่คู่ละ 90,000 บาท หรือคิดเฉลี่ยอยู่ที่ผลละ 45,000 บาท ต้นพันธุ์สูง 80 เซนถึง 1 เมตร ออกผลภายใน 1 ปี สามารถปลูกได้ทุกสภาพดินทุกสภาพอากาศในประเทศไทย ปลูกกลางแจ้งได้ชอบแดดจัด